สวัสดีครับ ม๊อพมหัศจรรย์วันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับ แต่เช้าเลยนะครับผม วันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมนะครับ เหมือน หลายๆคลิปนะครับผมมีรีวิวมาให้ชมนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมรีวิวก็ขออนุญาตแนะนำนะครับผม สำหรับคุณลูกค้านะครับผมที่สั่งผลิตภัณฑ์เป็นม๊อพถูแห้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาด 16 นิ้วนะฮะตัวนี้นะครับ 16 นิ้ว หรือว่าจะเป็น 24 นิ้ว หรือก็ 39 นิ้วนะครับ เราก็ จะแพ็คใส่กล่อง อันนี้ก็เป็นกล่องหมายเลขหนึ่งของไปรษณีย์นะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูป จัดส่งให้กับลูกค้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ม๊อพทุกขนาดนะครับ 16 นิ้ว 24 นิ้ว แล้วก็ 39 นิ้วนะครับ จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่วนถ้าเป็นงานบริการแล้วก็จัดส่งผ่าน J&T ให้นะครับ ยังดูแลติดตามกันต่อเนื่องเดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันเลยนะครับ อันนี้เราจัดส่งนะครับเป็นม๊อพ 16 นิ้วนะครับ ม๊อพ 16 นิ้ว แบบถูแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาชม ตัวผลิตภัณฑ์ใกล้ๆกันเลยครับ ลักษณะเส้นใยจะเป็นอย่างนี้นะครับม๊อพมหัศจรรย์นะครับ แบบถูแห้งเส้นใยก็จะเป็นเส้นเล็กๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ชมกันใกล้ๆเลยนะครับ ก็นี่ครับผ้าก็สวยงามนะครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับ สวยงามนะครับ แข็งแรงด้วยสวยงามด้วยนะครับ เวลาซื้อไปเนี่ยก็เหมือนเป็นเครื่องประดับภายในบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ลักษณะด้ามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นด้ามอลูมิเนียม ส่วนด้านบนนี้ก็จะมีที่ห้อยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จัดส่งไปที่ไหนกันเลยนะครับ อันนี้จัดส่งม๊อพ 16 นิ้วนะครับ นะครับม๊อพ 16 นิ้วนะครับผม อันนี้จัดส่งไปที่ อำเภอท่าช้างนะครับผมจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ จะส่งม๊อพ 16 นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรษณีย์ไทยก็จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับอำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นลูกค้าประจำของ Delivery ตอนนี้เราก็มีระบบเป็นม๊อพ Online จะส่งทางออนไลน์ผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับสำหรับลูกค้าสั่งม๊อพส่วนงานบริการที่ลูกค้าเคยใช้บริการมาประจำกัน ก็ 16 ปีแล้วครับ Delivery เราก็จัดส่งผ่าน J&T ให้นะครับ แล้วเราก็มีไรเดอร์ม๊อพนะครับผมคอยจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผมในพื้นที่ที่ ไรเดอร์ม๊อพเราวิ่งให้บริการขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับม๊อพมหัศจรรย์คืออะไรครับ ปัญหาแรกของคุณลูกค้าที่เวลาทำความสะอาดเป็นแม่บ้านทุกคนแหละครับ อยากให้พื้นสะอาดเงางาม ปัญหานี้มีคำตอบครับว่าถ้าพื้นไม่สะอาดไม่เงางาม และเราจะทำให้มันสะอาดเงางามได้ยังไง ถ้าคุณลูกค้ามีปัญหานี้นะครับ 1. บ้านติดถนน 2. ฝุ่นเยอะ 3. ถูน้ำแล้วพื้นเป็นคราบสีขาวๆเวลาพื้นแห้ง ม๊อพมหัศจรรย์มีคำตอบให้ครับทักมาสอบถามกันได้ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอรับชมรีวิวคลิปต่อไปกันนะครับ ขอบคุณครับ